ปริงเขา
สวัสดีครับผม
ปริงครับ สวัสดีครับ
ตามเพื่อนให้ครูด้วยตามเพื่อนให้ครูด้วยเมื่อกี้เข้าช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่ามัวแต่สั่งงาน
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
พงศธรสวัสดีครับ สุนิสาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สุริสา
พงศธรทำอะไรอยู่เนาะพงศธร หายหน้าหายตาเลยเงียบกิ๊บ
เงียบ เงียบ
อยู่บ้านใช่ไหม อ้าว
เออ
ไปไหนแล้ว
เงียบเออ
วันนี้มา3โอเค เดี๋ยวจะเช็คชื่อก่อน วันนี้จะสอนไม่นานแค่อธิบายวิธีการ
เก็บเห็ด
<laughs>
เก็บเห็ด
ส่งงาน ดูนะ เช็คชื่อแป๊บหนึ่ง3คนก็สอน ปึ๊บ โอเค มา3คน 100% เป๊ะ จากเท่าไหร่นะ9คนใช่ไหม โอเคทีนี้ดูวันนี้ อาจจะไม่ได้สอนเนื้อหาเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาติดตามการส่งงาน นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าใครสมัครอีเมลที่เป็น domain name ของ โรงเรียนแล้วก็เข้ามาในกลุ่ม Google Classroom เนี่ย ตอนนี้เข้ามาในกลุ่มนี้ประมาณ6คนแล้ว7 8 9อีก3คนใครที่ยังไม่เข้า พงศธรเข้าแล้วเนี่ยพงศธร มธิรดาปรัชญาสุริสา มิลาน
นี่ลา
มา
มาริสา
เหลือใคร ธีรภาพบ่
ขาดแฟง
เหลือ
นาเทพ
เหลือ3คนที่ยังไม่เข้ามานะครับครูก็
ครับผม
งานอะไรต่างๆครูก็สั่งตามนี้ตอนนี้เรางานม.2 เรามีน้อยมาก นะครับไม่ค่อยได้สั่งงานก็เลย วันนี้ก็เลยสั่งไป2งานก็คือนี่ครับ วิชาวิทยาการคำนวณให้เราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยเราก็คลิกไปเลยปั๊บ ก็ไปที่แบบฟอร์มนี้คลิกที่แบบฟอร์มนะ ปึ๊บ แล้วก็ตอบเลยนะครับแล้วก็ส่งเสร็จแล้วเราก็จะทราบคะแนนว่าเราได้กี่คะแนนจาก10ข้อ นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยงานแรกงานที่2เรื่อง ใบงานองค์ประกอบแนวคิดเชิงคำนวณก็ให้เราคลิกเข้าไป ปั๊บ นักเรียนก็จะเจอใบงานเนี่ย Google เอกสารเนี่ยให้เราคลิกไปเลยคลิกใครคลิกมัน นะครับมันก็จะสร้างสำเนา เป็นใบงานใครของใบงานมัน ก็คือครูจะ กำหนด ให้นักเรียนเขียนภาพ นักเรียนเขียนภาพการทำงานตามแนวคิดต่างๆขององค์ประกอบ แนวคิดเชิงคำนวณเพื่อแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ สถานการณ์ก็คือณหมู่บ้านแสนสุขผู้ใหญ่บ้านกำลังคิดหาวิธี การประกาศ ครอบครัวตัวอย่างจะทำให้ชาวบ้านเข้าใจ โดยมีครอบครัวอยู่ เท่าไหร่ครับสองครอบครัวครอบครัวแรก คือครอบครัวของนายมิ่ง และนางแย้มมีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อสร้อย ส่วนครอบครัวที่สองคือ ครอบครัวของนาย ขวัญและนางเรียมมีลูกชายชื่อกล้า แสดงว่า มันก็ถามว่าให้นักเรียนเขียนแผนภาพการทำงาน ตามแนวคิดการแยกย่อย รู้จักแนวคิดการแยกย่อยไหม การแยกย่อยก็คืออย่างนี้ นี่ การแยกย่อย อันดับแรก เดี๋ยวมีคนเข้ามาแป๊บหนึ่ง ต้อนรับก่อนมาธีรดาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ทันค่อยไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเดี๋ยวครูจะอัพลงไว้ใน Google Classroom เรานะครับก็คืออย่างนี้นี่ดู แยกย่อยอันดับแรกหัวข้อใหญ่ก่อนหัวข้อใหญ่มันคืออะไรครับ มีครอบครัวอยู่สองครอบครัวเราก็เขียนเลยครับสองครอบครัว สองครอบครัว แล้วก็ทำยังไง แตกย่อยมา มีสองครอบครัวครอบครัวแรก อันนี้คือครอบครัวที่หนึ่ง ครอบครัวที่สอง เขียนหนึ่ง สอง ครอบครัวที่หนึ่งเนี่ยครอบครัวแรกเนี่ยครอบครัวแรกเนี่ยคือใครบ้างเนี่ย มีใคร ครอบครัวที่หนึ่งมี
นายมิ่ง
นายอะไรนะ
นายมิ่งและนางแย้มมีลูกสาวหนึ่งคน
เราใช่เราก็แยกมาเลยเราก็แยกมา
ลูกสาว
เดี๋ยว ครอบครัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ มีนาย เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ครอบครัวที่หนึ่งมีใครนะมี นายมิ่ง
นาง
อันนี้ครอบครัวที่หนึ่งก็จะมีนายมิ่ง
นางแย้ม
กับ
นางแย้ม
นางแย้ม
นางแยม
แล้วอะไรมีลูกสาว
หนึ่งคน
ลูกสาวเราก็ทำงี้ก็ได้แยกย่อยมา เพราะเป็นคู่กัน มีลูกสาวหนึ่งคน นี่ได้แล้ว นี่คือบรรทัดนี้คือเสร็จแล้วนะนี่ ต่อไปครอบครัวที่สอง ครัวที่สองก็ นายขวัญ
นายขวัญ
ขวัญและก็ใคร
นายขวัญ
แล้วก็
นาง
นางเรียม
เรียม
นาง
มีลูกชายชื่อว่าอะไร
เรียม ชื่อกล้า
กล้า
กล้าเนี่ยแค่นี้เองนักเรียนก็วาดเสร็จแล้วนี่ นี่คืองานข้อแรกข้อต่อไปก็ไม่ยากข้อต่อไปก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าข้อ2เนี่ยมันให้อะไร เขียนภาพการทำงานแนวคิดการหารูปแบบ การหารูปแบบ อันนี้ถ้าเป็น นักเรียนทำในนี้เลยนักเรียนก็เนี่ยไปใช้พวก รูปร่างนักเรียนก็ไปที่แทรกไปที่แทรก เดี๋ยวดูใหม่แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าในนี้มีไหม แป๊บหนึ่งนะครูหาให้ก่อน แทรก มีแทรกรูปภาพ แทรกตาราง นะครับ
อืมอืม
มีอะไรเส้นแนวนอน สมการการแบ่ง อันนี้ลักษณะส่วนหัวเครื่องมือ อัปเดตอ๋อ อันนี้ต้องไปดูในหน้าของนักเรียนนะว่ามันจะมีเครื่องมือที่เป็นสำหรับการวาดรูปร่างไหม ที่เป็นวาดรูปวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรพวกเนี้ยนะ ลองไปดู แต่มันก็น่าจะมีอยู่นะ หรือมันซ่อนตรงไหนหรือเปล่าครูก็เลยหาไม่เห็น
อืมอืมอืม
โอเค โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีครูสั่งงานให้ไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากพิมพ์ นะไม่อยากใช้มือจิ้มเราก็สามารถ พิมพ์ด้วยเสียงได้นะครับ พิมพ์ด้วยเสียงได้นะ
เสีย
นักเรียนก็ไปที่คำว่าเครื่องมือ นะไปที่เครื่องมือนี้ แล้วไปที่พิมพ์ด้วยเสียง
มีเสียง
ปึ๊บ เสร็จแล้วเราอยากจะตอบคำถามข้อนี้สมมติครูถามว่าไก่มีกี่ขา นักเรียนขี้เกียจพิมพ์2ขาอะไรนักเรียนก็สามารถ เอามือเนี่ยไปติ๊กเพื่อพูด2ขาครับ2ขาครับ
โอ้
เห็นไหม มันก็จะพูดตามที่เรา มันจะเขียนตามที่เราพูดแค่นี้เองนักเรียนก็ไม่ต้องพิมพ์แล้ว นักเรียนก็ถือว่าเป็นการส่งงานเรียบร้อยแล้วข้อต่อไปเราไม่อยากเขียนเราอยาก พูดแล้วให้มันพิมพ์ตาม แล้วก็พูดเลยคลิกก่อนแล้วก็พูดเห็นไหมครับมันก็จะอำนวยความสะดวกเราด้วย นะครับประมาณนี้อันนี้คืองานที่2นะครับให้นักเรียนไปทำมา
หมู่บ้านแสนสุข
โอเค สองงานนี้นะครับ ประมาณนี้มอบหมายไปแล้ว6คน นะ6คนนี้มีสิทธิ์ได้รับเกรด4นะครับ6คนนี้
ของงาน
นะ เพราะตอนนี้งานม.2 นี่ ครูสั่งน้อยมากกว่าห้องอื่นนะครับห้องอื่นนี่โอ้เยอะมาก นะครับอ่ะโอเค วันนี้อาจจะพบปะกับพวกเราเพียงเท่านี้นะครับมีนักเรียนคนไหนจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวครูเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งนะครับเช็คชื่อเนื่องจากว่ามีนักเรียนเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือมัทธิรดา
มะธิรดา
โอเคมัทธิรดา ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อน อ่ะ ให้เราเปิดกล้องครับเปิดกล้องในหนึ่งเพราะว่าครูจะทำการแคปภาพหน้าจอไว้ นะครับ แคปภาพหน้าจอไว้นะครับ พงศธรได้ยินครูไหมเนาะพงศธรเนี่ยพงศธรไม่ค่อยได้เปิดกล้องไม่อะไรเลย เก็บเนื้อเก็บตัว <laughs> เข้าเรียนวิชาอื่นบ้างไหมเนาะ โอเคพร้อมนะครับ3 2 1 action โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบใจนะครับที่เข้ามา เรียนนะครับเล็กๆน้อยๆก็หลังจากนี้ก็ไปทำงานส่งครูด้วยนะครับแล้วก็บอกเพื่อนด้วยนะครับให้ตามงานด้วย
ดีดี
นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ